You want เ,เ,เาาราอ,อยากเป็นอะไรคะน้องบูอยากเป็นทหารครับอยากเป็นหมอค่ะอยากเป็นอากพยาบาลค่ะอยากเป็นตำรวจครับอินเดียอยากเป็นอะไรครับผมอยากเป็นพระครับพรทำไมอินเดียถึงอยากจะเป็นพระล่นะครับผมอยากเป็นผู้พิทักษ์โลกใบนี้ให้มีจิตศีลธรรมอันดีงามครับซึ่งต้นเลย วผมก่อนที่ต้องมีศีลธรรมดังนั้นผมจะบวชเพื่อเรียนรู้พระพุทธศาสนาครับความดีงามที่ยิ่งใหญ่นี้ผมขอมอบให้พ่อแม่ของผมที่ผมรักมากที Sadly, pues ่สุดครับผมมั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนก็อยากเป็นผู้ไปทักโลกเหมือนผมใช่ไหมครับใช่ต้องมีใครอยากจะบวชเหมือนผมมากครับผมใครที่คิดว่าอยากจะบวชเหมือนน้องอินเดียนะคะเชิญหน้าชั้นเลยค่ะ บรรดาชาภาคฤดูร้อนทุกจังหวัดทั่วไทยณศูนย์อบรมใกล้บ้านท่านติดต่อสอบถามได้ที่028311234สมัครออนไลน์ได้ที่ www.thainovice.com